สวัสดีครับ ช่อง YouTube สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับ เรามาพบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้ผมจะนำเสนอการทำนาที่ประหยัดต้นทุนนะครับ ทำนาไม่ไถ ไม่หว่าน ไม่ดำนะครับ แต่จะทำวิธีไหนพี่น้องมาดูด้วยกันนะครับ อันนี้แหละครับพี่น้องครับ สาเหตุที่เราทำนาแบบไม่ต้องไถก็เราใช้วิธีการสับฟางแบบนี้นะครับ พี่น้องดูได้นะครับ นี่แหละครับ เราจะสับฟางให้ละเอียดนะครับ โดยใช้ล้อหมุนของผานนะครับ เราไม่ได้ไถเลยนะครับพี่น้อง นี่แหละครับ อันนี้แค่รอบแรกนะครับ นี่แหละครับ เราไม่ได้ไถ เราใช้วิธีการสับฟางเอาเลยนะครับ เพราะว่าฟางอยู่ที่นาแปลงนี้นะครับ เป็นฟางที่มีคุณค่ามหาศาลหาซื้อไม่ได้นะครับ ปุ๋ยธรรมชาติ นี่แหละครับ หากว่าพี่น้องทำลักษณะนี้ทุกๆปีไม่เกิน 10 ปีนะครับ ที่นาก็จะดำสวยเหมือนกับนาแปลงนี้นะครับ พี่น้องดูที่ดินนะครับ ไม่มีแทบจะไม่มีดินทรายดินของที่นาแปลงนี้เต็มไปด้วยวัสดุนะครับ พี่น้อง นี่แหละครับ ดูได้นะครับ เต็มไปด้วยวัสดุเศษฟางนะครับ ตอซัง ก็เทียบแล้วก็ไร่หนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า 3 ตันนะครับ หากว่ารวมทั้งราก ทั้งตอซังทั้งเศษฟางเศษอะไรนะครับ แต่ละปีไม่ต่ำกว่าไร่หนึ่ง3 ตันนะครับ พี่น้องไหนแหนแดงอีกนะครับ เสริม นี่แหละครับ อาณาแปลงนี้ผมทำโดยไม่ได้หว่านเลยนะครับเพราะเนื่องจากว่า นี่แหละครับ นี่แหละครับ พันธุ์อยู่ในนี้หมดแล้วนะครับ พี่น้องดูนะครับ พันธุ์ข้าว แล้วเราไม่ต้องหว่านนะครับ เพราะว่าตอนที่เขาเกี่ยวไม่หมดนะครับ ผมก็เลยต่อยอด ไม่ต้องหว่านไม่ต้องอะไรนะครับ ใช้วิธีการเหยียบแล้วก็เอาเลยนะครับ พี่น้อง พี่น้องคอยดูนะครับ นี่แหละครับ ข้าวทั้งนั้นเลยนะครับ เยอะแยะนะครับ อันนี้ก็เริ่มงอกแล้ว เป็นข้าวพันธุ์มะลิกข15นะครับ ซึ่งใช้ทำนาปีนะครับ พี่น้องครับ ก็เลยใช้วิธีการนี้แหละครับ หนึ่งไม่ไถ สองไม่ต้องหว่าน ใช้วิธีการนี้เลยนะครับพี่น้อง ทำนาแบบใช้วัสดุเยอะๆ อย่างนี้แหละครับ มันจะสวย และไม่ต้องใช้ปุ๋ยนะครับ พี่น้องดูนะครับ ข้าวพวกนี้แหละครับ มันจะงอกออกมา นี่แหละครับ เต็มไปหมด พี่น้องคอยติดตามดูนะครับ ไม่มีใครทำนะครับ ผมแหละครับทำคนเดียวนะครับ ในละแวกนี้ ในอำเภอนี้นะครับ ครับ เริ่มสวยแล้วนะครับ เดี๋ยวเดินอีกประมาณสองรอบก็สวยนะครับ ล้อหมุนแบบนี้นะครับพี่น้อง ก็พี่น้องคอยติดตามดูนะครับ การทำนาแบบไม่ไถไม่หว่านนะครับ แล้วก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่อะไรเลยนะครับ ใช้วิธีการนี้แหละครับ ว่าจะได้ผลมากน้อยแค่ไหนนะครับ อย่าลืมติดตามช่อง YouTube สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับ วันนี้เอาแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ